คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สายของคุณมิ้น คุณมิ้นมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือแค้นทวงคืนเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่คุณมิ้นเรียนอยู่แล้วก็ได้ไปพักอาศัยอยู่ที่หอพักหญิงจนทำให้ได้พบเจอกับเรื่องราวชวนหลอนภายในหอพักแห่งนั้นเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับเสียงสยองจากห้องชั้นบนมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่6กับสายของคุณมิ้นกันเลยครับสวัสดีครับคุณมิ้น
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
เราคุยกันล่าสุดก็คือเดือนเมษายนที่ผ่านมาคือเรื่องแค้นทวงคืน
ใช่ค่ะ
เห็นว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยหรือ
ใช่ค่ะว่าจะมาขอพรพี่แจ๊คและพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยค่ะ
โอ้โห รู้สึกเป็นเกียรติมาก จะ ให้อวยพรก่อนหรือจะเล่าเรื่องก่อน
อวยพรก่อนก็ได้ค่ะ
ได้อ้าวขอให้คุณมิ้นมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่คนรักคนรักเยอะๆไม่เจ็บไม่จนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาจากนี้และตลอดไปมีความสุขมากๆเลยนะคุณมิ้นนะ
ค่ะสาธุค่ะขอให้พรนี้ สะท้อนกลับหาพี่แจ๊คเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ
สาธุครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้ผมอวยพรวันเกิดให้
ค่ะเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมมาคุณมิ้นมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันเรื่องนี้ย้อนกลับไปนานหรือยัง
ค่ะ ย้อนกลับไปประมาณ9 ปีค่ะ
9 ปีนะครับชื่อของหอพักใดๆไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ค่ะไม่พูดเลยค่ะ
เป็นยังไงเรื่องนี้คุณมิ้นเชิญเลยครับ
ค่ะ จะขอพูดอย่างนี้ก่อนคือช่วงต้นนะคะจะเป็น part บรรยายทั้งหมด เพื่อที่จะให้ผู้ฟังเข้าถึงจินตนาการและอรรถรสในการฟังค่ะ
ครับ
ถ้า ผู้ฟังคนไหนรู้สึกว่าอาจจะบรรยายเยอะไปให้ skip ช่วงต้นไปเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ค่ะจะย้อนไปเมื่อ9 ปีที่แล้วตอนมิ้นเป็นนิสิตนักศึกษา
อืม
ได้เช่าหอพักแห่งหนึ่งเป็นหอหญิงค่ะ
ครับ
จะ พูดรายละเอียดคร่าวๆของหอพักก็คือ หอพักมีทั้งหมดประมาณ8 ชั้น
อืม
ด้านล่างมีร้านสะดวกซื้อแค่นี้ค่ะ
แค่นี้พอ
ค่ะแค่นี้พอ
ก็เป็นหอพักทั่วไปแต่คุยกว้างๆไว้ดีกว่า
ใช่
อืม
แล้วก็ ห้องมิ้นคือจะอยู่ชั้น3
ครับ
ชั้น3อะค่ะจะอธิบายห้องคร่าวๆก่อนนะคะก็คือห้องมิ้นห่างจากบันไดแล้วก็ลิฟต์อะค่ะประมาณ19
อืม
ไม่ไกลกันมาก
อืม
เปิดประตูเข้าห้องไปซ้ายมือจะมีโต๊ะอ่านหนังสือ2 โต๊ะติดกันแล้วก็มีโต๊ะทีวีให้1โต๊ะ
อืม ครับ
ขวามือจะเป็นตู้เสื้อผ้าถัดจากตู้เสื้อผ้าจะเป็นเตียง2เตียง
อืม
ถัดจากเตียงจะเป็นประตูห้องน้ำ
ครับ
ซึ่งประตูห้องน้ำจะติดกับประตูระเบียง
อืม
ประตูเปิดประตูระเบียงไปจะมี ระเบียงเล็กๆที่สามารถวางราวตากผ้าได้
ครับ
มองจากระเบียงไปหอพักนี้จะมีสวน
อืม
จะมีม้านั่งให้เหมือนคนสามารถไปนั่งอ่านหนังสือทานข้าวหรืออะไรอย่างนี้ได้ค่ะแล้วก็มีต้นไม้ดอกไม้
อืม
ค่ะ เรื่อง ช่วงที่เกิดเหตุนะคะ คือผ่านไปช่วงประมาณสอบปลายภาค
ครับ
ตอนนั้นอยู่หอพักได้ประมาณ 7-8 เดือนได้
อืม
เรื่องเกิดในคืนนั้น ระหว่างที่อ่านหนังสือเตรียมสอบกันอยู่กับเพื่อน
ครับ
เวลาประมาณ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ช่วงนั้นรู้สึกว่ามันหอเงียบมากเพราะว่าทุกคนก็คือสอบเหมือนกันหมดเลย
อืม อืม
แต่อยู่ดีๆประมาณเกือบเที่ยงคืนได้ก็มีเสียงดังจากด้านบน
อืม
ห้องด้านบนลงมาเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นแฟนกันแล้วก็ทะเลาะกันมีปัญหากันในห้องค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงร้องไห้ลงมาด้านล่างร้องแบบสะอึกสะอื้นร้องแบบเสียใจมากๆแล้วก็ได้ยินเสียงคนปิดประตูห้อง
อา
ค่ะเวลานั้นประมาณจำได้ว่าเขาทะเลาะกันประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลย
อืม
ตอนนั้นน่าจะประมาณเที่ยงคืนกว่าๆไปแล้ว
ครับ
มินก็เก็บหนังสือเตรียมจะเข้านอนแต่เสียงร้องไห้ก็ยังร้องอยู่ต่อเนื่องลงมาเรื่อยๆค่ะ จำไม่ได้ว่าเขาร้องนานแค่ไหนแต่ร้องจนมินหลับ
อืม
ค่ะวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันที่เราเตรียมอ่านหนังสืออีกวันหนึ่ง
อืม
วันนั้นมินก็เช้ามาก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรก็ไม่มีใครมาร้องเรียนหรือว่าเรียกพี่ข้างบนหอมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็เราก็เลยโอเคใช้ชีวิตปกติลงไปเตรียมเสบียงอาหารว่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะได้ไม่ต้องลงไปซื้อของ
ครับ
วันนั้นก็ผ่านไปจนถึงช่วงมืดๆเหมือนเดิมค่ะ เวลา ราวๆเดิม 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
อืม อืม
ก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ดังมาจากชั้นบนเหมือนเดิม
อืม
ซึ่งวันนี้ค่ะเสียงดังมากขึ้น
ดังกว่าครั้งแรก
ดังกว่าครั้งแรก
อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงจับใจความได้คำหนึ่งว่า มึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไงกูเจ็บมากนะ
อา อา
เสียงเนี้ยค่ะดังจำได้แม่นเลยว่าเป็นเสียงนี้แล้วก็ ไม่ได้ยินว่าเขาทะเลาะอะไรกันอีก
อืม
แต่เริ่มเหมือนมีการกรี๊ด
อืม
กรี๊ดเหมือนน่าจะเริ่มมีการทำร้ายร่างกายกันค่ะ
ครับ
หลังจากที่เริ่มกรี๊ดมิ้นก็เลยเดินไปตรงที่ใกล้ๆตรงประตูระเบียงเพื่อจะไปฟังว่าถ้าเขาทำร้ายร่างกายอาจจะโทรแจ้งหอแจ้งพี่ที่คุมหออยู่
อืม
ก็เดินไปตรงระเบียง สิ่งที่ได้ยินต่อจากที่มิ้นเดินไปตรงระเบียงค่ะ ก็คือได้ยินเสียง ผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่ในห้องน้ำ
อืม
อ๋อมิ้นลืมบอกพี่แจ็คอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่แปลกของหอนี้คือห้องน้ำอะค่ะเวลาเราเปิดประตูห้องน้ำมา ในห้องน้ำจะมีหน้าต่างอันนึงที่เป็นเหมือนเป็นช่องๆอะค่ะ
อืม อา
ซึ่งเปิดหน้าต่างออกมาแล้ว มันจะเป็นท่อน้ำเสียท่อน้ำทิ้งต่างๆเลย
อาอา
แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือเราสามารถมองได้ตั้งแต่ชั้น8ชั้นบนสุดจนถึงชั้นล่างสุดเลยค่ะ
โอ้โฮ มองเห็นแบบมองทะลุขึ้นไปข้างบนสุดลงไปข้างล่างสุดได้เหมือนมองช่องบันไดที่มันแบบ
ทุกห้อง ใช่ค่ะ
มองลงไปข้างล่างได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนช่องขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ อาๆๆๆๆ
ซึ่งเราสามารถเอาหัวออกไปมองได้สักครึ่งหัว
อา อา
เราสามารถมองเห็นข้างบนได้เลย
เฮ้ยไม่ควรเป็นอย่างงั้นนะเออ
มินก็เลยคิดว่า ใช่ใช่อันนี้มินก็ไม่รู้ว่าเขาออกแบบกันยังไงแต่ว่า
เออ
เสียงที่ลงมาค่ะมินคิดว่าน่าจะมาจากช่องนี้แน่นอน
เออๆๆ
เพราะว่ามันสามารถสะท้อนลงมาได้
อา
ค่ะหลังจากที่มิ้นไปยืนตรงแถวแถวหน้าห้องน้ำค่ะ
อา
ก็ได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วก็ร้องไห้ แล้วก็มีเสียงผู้หญิงตอบกลับไปว่ากูไม่ออกไป
อา
แล้วก็เป็นเสียงทุบประตูห้องน้ำค่ะทุบทุบกำลังทะเลาะกันอยู่
ครับ
แต่สิ่งที่ได้ยินหลังจากนั้นคือหลังจากที่มิ้นกำลังหันหลังจะเดินกลับไปที่โต๊ะนั่งค่ะ
อา
ก็ได้ยินเสียง แว่วมาพูดว่า ได้ยินชัดแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
ค่ะหลังจากนั้นมินก็เลยบอกสะกิดเพื่อนว่าเราเก็บของนอนดีกว่า
อาอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้สอบแต่เช้าแต่ไม่กล้าพูดกับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเป็นคนกลัวผีมาก
อา
ค่ะมินก็เลยคิดมินก็เลยไม่พูดกับเขาแล้วก็บอกโอเคปิดไฟปิดไฟแล้วก็ขึ้นที่นอน
ครับ
ระหว่างที่นอนอยู่บนเตียงเสียงก็ยังดังต่อเนื่องค่ะทั้งร้องไห้กรี๊ดสลับทะเลาะเสียงดังลงมาเรื่อยๆ
อืม
เสียงที่จับใจความหลังจากนั้นได้ก็คือ มึงออกไปมึงออกจากชีวิตกูไปกูเจ็บมาก
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงคนนึงปิดประตูห้องคราวนี้ปิดประตูหน้าห้องแล้วค่ะ
อา อา
แล้วก็เสียงผู้หญิงคนที่อยู่ในห้องก็ยังคงร้องไห้อย่างต่อเนื่องแต่ยังคราวนี้คือร้องเหมือนคนจะขาดใจร้องเหมือนคนเสียใจมากๆ
ครับ
ตอนนั้นมินรู้สึกว่าเริ่มกลัวละก็เลยลุกขึ้นมานั่งสวดมนต์
อืม ครับ
พอนั่งสวดมนต์สักพักอะค่ะก็เสียงก็เริ่มเบาลงเสียงร้องไห้เริ่มเบาลง
อืม
เราก็แน่ใจชัดๆแล้วว่า สิ่งเนี้ยอาจจะไม่ใช่คน
ครับ
อันนี้ครึ่งหนึ่งรู้สึกว่าไม่ใช่คนอีกครึ่งหนึ่งก็ยังสองจิตสองใจค่ะ
อืม
จนสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงลากเก้าอี้จากริมห้อง ลากเก้าอี้มาถึงประมาณกลางห้องค่ะ
อืม
ไม่นานเขาหยุดไม่นานนะคะก็ได้ยินเสียงเก้าอี้ล้มลงที่พื้น
อืม
ตอนนั้นรู้สึก หงุดหงิดนะคะว่าไม่น่าจะทำเสียงอะไรแบบนี้เลยเพราะว่ามันดึกแล้วเวลาตอนนั้นรู้สึกว่าจากที่เขาทะเลาะกันจนจำได้เวลาตอนนั้นประมาณ 1:30 ได้แล้ว
อืม
มิ้นเลยรู้สึกหงุดหงิดแล้วว่า ทำไมยังไม่หยุดอีก แล้วก็ยังเป็นเสียงวิ่งไปวิ่งมาบนห้อง
อืม
ทุบเหมือนทำร้ายข้าวของบนห้องอะค่ะ
ครับ
แล้วก็วิ่งกลับไปที่ห้องน้ำแล้วก็ร้องไห้อย่างเสียงแบบครวญครางลงมามากๆเลย
อืม
ตอนนั้นมินรู้สึกในใจมินรู้สึกว่ามันเกินไปละ ถ้าจะเป็นคนหรือเป็นผีก็ไม่กลัวแล้วตอนนั้น
อืม
ก็เลยเดินไปที่ตรงหน้าต่างตรงระเบียงค่ะกะว่าจะเปิดประตูระเบียงแล้วตะโกนขึ้นไปด่า
อืม
แต่ในใจฉุดคิดว่าแล้วถ้าไม่ใช่คนล่ะ ก็เลยพูดในใจออกมาค่ะว่า มึงเป็นผีหรือเป็นคนกูไม่รู้
เออ
แต่พรุ่งนี้กูมีสอบมึงไม่สมควรมารบกวนอย่างแบบนี้
เออ เออ
ถ้ามึงยังไม่หยุดร้องไห้กูจะแช่ง
ครับ
ค่ะสิ่งที่ตามมาคือเสียงร้องไห้เงียบไปเลยค่ะ
อืม
ตอนนั้นคือกลัวมากแล้วคือขนลุกทั้งตัวก็วิ่งขึ้นเตียงแล้วก็รีบนอน เพื่อนมิ้นที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาหันมองมิ้นตั้งแต่มิ้นเดินไปที่ ประตูระเบียง
อืม
เพื่อนมิ้น ก็ได้ยินเสียงร้องไห้เหมือนกันจนเสียงหยุดร้องไห้เพื่อนก็รีบคุมโปงเหมือนกันเลยค่ะ
ครับ
ต่างคนต่างนอนไม่พูดอะไรกัน เช้าตื่นมาก็คือไปสอบแต่เช้าปกติเลย
อืม
พอหลังจากสอบเสร็จก็รีบออกมาคุยกับเพื่อนว่าเมื่อคืนได้ยินไหม
ครับ
เพื่อนก็เล่าเหมือนที่มินเล่าเลยค่ะเพื่อนได้ยินทุกอย่างตามที่มินเล่าแต่เพื่อนไม่ได้ยินคำว่าได้ยินฉันแล้วใช่ไหม
อืม
ค่ะตอนนั้นมินคิดได้ว่าอ๋อมินมีเพื่อนที่รู้จักอยู่ชั้น5อีกคนหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเดินไปถามเขาดีกว่าว่าเมื่อคืนได้ยินคนทะเลาะกันไหม
ครับ
ระหว่างที่เดินไปถามเพื่อน เพื่อนบอกว่าเมื่อคืนประมาณกี่โมง
อืม
มินก็เลยบอกว่า ถ้าตอนที่ทะเลาะกันหนักๆเลยอ่ะน่าจะประมาณเกือบตีหนึ่ง
อา
เที่ยงคืนกว่าๆเกือบตีหนึ่งแล้ว
อา
เพื่อนบอกว่า เราอ่ะพอดีเราเพิ่งไปอ่านหนังสือกับเพื่อนกลับมาตอนประมาณเที่ยงคืน59
ครับ
เที่ยงคืน50กว่าๆเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าไม่มีเสียงใครกรี๊ดใครร้องไห้เลยนะ
อืม
แล้วก็ทั้งหอเงียบมากมีเสียงอย่างเดียวคือหมาหอน
อา
ค่ะตอนนั้นนี้ก็เลยรู้เลยว่านี่คือสิ่งที่ไม่ใช่คนแล้วแน่ๆค่ะก็เลยนั่งอยู่ที่มหาลัยแล้วก็โทรหาน้องไมค์
อา ครับ
ก็เลยเล่าเรื่องต่างๆให้น้องไมค์ฟังค่ะ น้องไมค์ก็เลยพูดกลับมาว่าถ้าหนูพูดอะไรไปเจ๊จะกลัวไหม
นั่นไง
ค่ะมินก็เลยตอบกลับไปว่าโอเค อยากรู้กลัวก็กลัวแต่อยากรู้มากกว่าเล่ามาเลยมีอะไรเล่ามา
อืม
น้องไมค์ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วน้องไมค์มาอยู่หอด้วย
ครับ ครับ
วันนั้นรู้สึกว่าทำรายงานกันดึกมาก น้องไมค์ก็เลยไม่อยากรบกวนอยากเม้าท์มอยกับเพื่อนเลยไม่อยากรบกวน เขาก็เลยบอกมิ้นว่าเดี๋ยวเขาจะเดินไปนั่งตรงมานั่งตรงสวนนะ
อืม
มิ้นก็เลยโอเคเราก็ไม่ได้สนใจอะไรก็บอกโอเคโอเคเดี๋ยวมาแล้วก็เรียกนะเดี๋ยวเคาะประตูห้องนะ
อืม
เขาก็เดินลงบันไดค่ะจากหน้าห้องมิ้นจนถึงบันไดที่เดินสวนประมาณ39
ครับ
เขาก็เดินลงไปนั่งมานั่งตรงที่สามารถมองเข้าไปในห้องที่มิ้นทำงานได้เลย
อืม
เขาก็นั่งเล่นอยู่เขาก็กำลังคุยเมาท์มอยกับเพื่อนเขาอยู่ ตอนนั้นรู้สึกเวลาประมาณเดียวกันค่ะประมาณ เกือบเที่ยงคืนได้
ครับ
เขาก็บอกว่าอยู่ๆที่เขากำลังคุยกับเพื่อนก็มีลมวูบใหญ่ พัดมา
อืม
แต่ลมวูบนี้ทำให้เขารู้สึกขนลุกไปทั้งตัวเลย แต่เขาก็พยายามไม่สนใจอะค่ะเพราะว่ามันดึกแล้วเขาก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อน
อืม
อยู่ๆห่างตาเขาอะค่ะ เห็นเหมือนมีเท้ากำลังเดินไปเดินมา
ครับ
แต่มันไม่ใช่ห้องมิ้นมันเป็นห้องถัดจากมิ้นขึ้นไป
อืม
เห็นว่าเป็นเท้าเดินไปเดินมาแต่ในใจก็ น้องไม้บอกว่าจิตใจอย่างหนึ่งว่าทำไมคนเดินในห้องถึงไม่เปิดไฟ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าห้องนี้บางทีก็มีคนอยู่บางทีก็ไม่ได้มีคนอยู่
อืม
ค่ะเขาก็เลยบอกว่าตอนนั้นเขาก็เมาท์มอยกับเพื่อนต่อไม่ได้สนใจอะไร จน รู้สึกว่าเหมือนหางตาเห็นอีกครั้งค่ะว่ามีเท้ามายืนหยุดจ้อง
ครับ
คราวนี้หยุด ยืนอยู่กับที่แล้ว น้องไมค์ก็เลย หัน ยังไม่หันหน้าค่ะใช้หางตามองก่อน
อืม อืม
เห็นว่าเป็น ผู้หญิงตัวเล็กผิวขาว
อ่า
ใส่กระโปรงทรงเอ
ครับ
เสื้อนิสิตนักศึกษาปล่อยชายออกมา ผมยาวลงมาประบ่า
อืม
แต่มองไม่เห็นหน้าเห็นแค่ประมาณจมูกอะค่ะ
ครับ
น้องมายบอกว่าสิ่งที่เห็นหลังจากนั้นคือเขาค่อยๆเอียงหัว90องศาค่ะ
อืม
เอียงหัวคนปกติค่ะจะไม่สามารถเอียงหัวจนถึงบ่าได้ชิดบ่าได้
ครับ
แต่เขาอะผู้หญิงคนนี้ค่ะค่อยๆเอียงหัวจนเลยบ่าลงมา
อืม
น้องมายรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ผิดปกติแล้วก็เลยรีบเก็บของตรงใกล้ๆตัวรีบเก็บ
อ่า
power bank รีบเก็บโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
กะว่าเดี๋ยวจะเดินจะรีบเดินเพราะว่าไม่กล้าวิ่ง
อืม
ก็ค่อยหลังจากที่เขาค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนถึงบันไดที่จะขึ้นไปตรงชั้น3อะค่ะจากสวนไปชั้น3เขาก็หันหน้ามามองอีกครั้งหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นเปลี่ยนท่าทางการยืนค่ะ
อ่า
คือ เอาสะโพกพิงกับ เหล็กตรงระเบียง
ครับ
แล้วค่อยๆโน้มตัวเอียงลงมา90องศา
อ่า
ตอนที่น้องมายเห็นคือเขาเอียงลงมา90องศากำลังจะต่ำกว่า90องศาเหมือนกำลังทิ้งตัว
อ่า โห ครับ
ตอนนั้นน้องมายคือจ้ำเลยค่ะ
อ่า
เพื่อให้ถึงหน้าห้องให้เร็วที่สุด
อ่า
น้องมายก็รีบเคาะประตูห้องทั้งบิดลูกบิดรีบเคาะประตูห้องเรียก
อ่า
มิ้นอยู่ในห้อง แต่น้องมายบอกว่ารู้สึกว่าเวลาตอนนั้นมันนานมาก จนเคาะอยู่จนสักพักหนึ่งก็มีลมวูบใหญ่อีกวูบหนึ่ง
อืม
พัดมา คราวนี้น้องมายเสียวสันหลังไปทั้งสันหลังเลยค่ะ
ครับ
น้องมายบอกว่า หลังจากที่ลมวูบนี้ พัดมาก็ได้ยินเสียงปิดประตูจากชั้นบน
อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงคนกำลังเดินเดินเดินเพื่อลงบันได
ครับ
จุดที่น้องมายบอกว่ากำลังจะหักเข้ามาแล้วเห็นแน่ๆว่าเป็นใครเดินลงมา มินก็เปิดประตูเข้ามินก็เปิดประตูออกมาค่ะ
อืม
จำได้ว่าวันนั้นน้องมายคือเคาะประตูแล้วก็มินพอมินไปเปิดประตูน้องมายก็ ด่ามินมาเลยว่าทำไมเปิดประตูช้าขนาดนี้
อืม
แล้วน้องมายก็รีบเข้าห้องน้ำอาบน้ำนอนเลย
ครับ
โดยที่ไม่สนไม่ได้ฟังอะไรมินทั้งสิ้นเลยค่ะ
อืม
ค่ะเรื่องนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้
อ่าคือ ที่เนี่ยมันอือหือ แต่ผมสะใจอย่างหนึ่ง สะใจอย่างหนึ่งที่เอ้ยคุณมิ้นตัดสินใจถูกแล้วคือบางทีอะเราโดนรบกวนมากๆอะมันก็ต้องมี limit อะไรบางอย่างที่จะต้องทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเกินไปแล้วนะ ไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาด้วยการหนีบางคนแบบถ้าเจออย่างเงี้ยหนี
ใช่ค่ะ ใช่
หนีหนีไปเรื่อยแล้วสมมุติว่าหนีไปแล้วไปเจออีกแล้วก็ต้องหนีไปแล้วก็ไปเจออีกแล้วก็หนีไปแล้วไปเจออีก ด่าเลย
ถูกค่ะ
ด่าเลย
ค่ะ
งัดเลย
ก็
เออ
จากที่ประสบการณ์ที่จากฟังรายการพี่แจ็คมาก็ได้ยินหลายๆคนบอกว่า
เออเออ อืม
ถ้าลองแช่งเขาจะหยุด
อืม เขาจะกลัวเขาจะกลัวครับเขาจะกลัวการสาปแช่ง
ค่ะ ใช่ใช่เขาจะกลัว
อืม โดยเฉพาะคำว่าไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเขาจะกลัวเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะผมก็ไม่เคย
ค่ะ อืม
ผมก็ใจไม่ถึงหรอกเอาจริงๆเออ
อืม ค่ะใช่ก็แค่พูดขู่เขาไปว่าเดี๋ยวจะแช่ง
อ่า อ่า
แต่มันกลับได้ผล
เงียบกิ๊บ
เงียบเลยค่ะทันที
ไม่มาอีกเลย
ไม่มีเลย
เออ
หลังจากวันนั้นก็ไม่มีเสียงร้องไห้หรือเสียงทะเลาะกัน
เออ เออ
แต่อ๋อลืมเล่าอย่างหนึ่งค่ะว่า
ครับ
ทุกวันนะคะที่ตั้งแต่อยู่มาเลยค่ะคือห้องชั้นบนแปลกอย่างหนึ่งคือจะชอบมีคนลากเก้าอี้
อ่า อืม
จากริมห้องมากลางห้อง
อืม โอ้โห
ทุกครั้งหลังเริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินนะคะก็จะมีเสียงลากเก้าอี้แบบเนี้ยทุกวัน
อืม อืม
แต่ลากแล้วก็หยุดหยุดสักพักหนึ่งก็จะมีเสียงเหมือนเก้าอี้ล้ม
อือหือนึกภาพออกเลยอ่ะ
เป็นแบบนี้ทุกวันค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็สิ่งที่ มิ้นก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ก็คือ
อืม
ห้องชั้นบนนะคะ ก็ เปลี่ยนผู้เช่าบ่อยมากๆบางทีก็เป็นผู้หญิง
อืม อืม
อาจจะเป็นผู้หญิงคณะนี้คณะนั้น
อืม
บางทีก็เปลี่ยนไปอีกคณะหนึ่งอะค่ะ
อืม
ใช่
เหมือนกับเขาทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอย่างนั้นทุกวันอ่ะ
ใช่ค่ะ
เสียงลากลากมาอยู่กลางห้องกลางห้องเสร็จปุ๊บอ่ะทำอะไรของเขาไปปุ๊บถีบเก้าอี้ ล้มตึงอีกวันหนึ่งก็ลากมาเหมือนเดิมถีบเก้าอี้เหมือนเดิมลากมาเหมือนเดิมถีบเก้าอี้เหมือนเดิมเนี่ยเรื่องของถ้าพูดถึงเรื่องของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การฆ่าตัวตาย เวรกรรมมันก็ต้องวนลูปทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่แบบนั้นอ่ะ
ถูกค่ะ
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของหอพักอะนะครับเวลามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นน่ะคนที่น่าเห็นใจก็พูดเหมือนเดิมครับเจ้าของ
ใช่ค่ะพูดเหมือนเดิม
นะ เออเจ้าของหอก็ต้องหาวิธีการรับมืออะว่าจะทำยังไงให้ธุรกิจของตัวเองดำเนินอยู่ต่อได้ไง
ถูกค่ะใจเขาใจเราอะค่ะ
ใช่ บางคนแบบพอรู้ข่าวบางทีปิดไม่อยู่อ่ะย้ายออกหมดเลย
ถูกค่ะ
เออนะครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว